สุดท้ายคนที่ พูดตามหลักความจริงนะ ถามว่าแค่ดูคลิปเนี่ย ในฐานะคนที่เคลื่อนไหวในทางการเมืองมาตลอด ผมดูคลิปผมก็รู้ใครเป็นใครเนี่ย ที่ป่วนการชุมนุมอยู่นั่นนะ ไม่ใช่คนพื้นที่ครับ ไม่ใช่คนพื้นที่แต่เข้าพื้นที่ สิบหกสี่ศูนย์ ทหารขาขาดอ้าวเหรอ ยังไงครับไม่เข้าใจข่าวที่ไหนอ่ะไม่เห็นมีข่าวเลย ไม่เห็นมีข่าวเลย ไอ้ไม่ใช่คนพื้นที่ครับที่ป่วนป่วนกันอยู่เนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าม็อบจัดตั้งหรือ ประชาชนจัดตั้ง สุดท้ายเป็นไงครับสุดท้ายก็กลายเป็นว่า มันได้ไม่คุ้มเสียครับคนที่ได้ประโยชน์จริงๆก็คือนักการเมืองกลุ่มนี้ครับแต่คนที่ติดคุกสุดท้ายก็คือลูกหลานเราเนี่ย ข่าวยังไม่ออกครับโอ้เอาอีกแยะ เอาอีกแยะ วันนี้กกต.ต้องเด็ดขาดหน่อยนะครับเพราะว่าขนาดฉีกบัตรเลือกตั้งยัง คือคนกลุ่มนี้มันชัดเจนเจตนายุยงปลุกปั่น ป่วนการเลือกตั้งถามว่าใช่คนในพื้นที่ใช่คนในท้องที่ไหมหือ ไม่ใช่แล้วมีคือสิทธิตามกฎหมายระเบียบคำสั่งหรืออื่นที่เกี่ยวข้องมันไม่มีครับ คือการเรียกร้องสิทธิ์โดยการละเมิดสิทธิ์นี่มันไม่น่าจะใช่อ่ะในฐานะคนที่เคลื่อนไหวในทางการเมืองมาเช่นกัน อันนี้ถือว่า มันเป็นการ บ้านบ้านเราเมืองเรามันมีกฎหมายเลือกตั้งไม่ใช่เหรอ เรามีกฎหมายเลือกตั้งไม่ใช่หรือ อยากทราบว่าพี่น้องครับใครเห็นข่าวพี่น้องทหารหารของเราขาขาดอ๋ออย่าลืมนะครับข้างล่าง มีผู้หมวดตำรวจตระเวนชายแดนโดน ยิงอ่ะ โดนยิงแล้วก็ท่านก็พลีชีพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฉะนั้นก็เรียกร้องไปยังรัฐบาลนะครับอย่าดูแลเฉพาะอีสานนะครับภาคใต้ของเราด้วย ภาคใต้ในสิบล้านต้องเข้าแล้วครับ เพราะว่าหนึ่งชีวิต ที่ทำงานปกป้องชาติจากอริราชศัตรูด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นครับ เนี่ยน่าจะเป็นข่าวตอนไหนผมผมไม่แน่ใจนะผมเห็นข่าวแวบๆแล้วส่วนที่มีข่าวว่าทหารชายแดนขาขาดอีกแล้ว จริงหรือไม่ประการใดท่านที่มีข่าวก็ช่วยเม้นมาหน่อยนะครับ ถ้าจริง เราพี่น้องประชาชนคนไทยอยากจะเรียกร้องไปถึงนายกรัฐมนตรีเนี่ยครับขาขาดแขนขาดเนี่ย ขอเป็น ห้าล้านสิบล้านได้ไหมครับเพราะมัน เขาต้องอยู่แบบ อยู่ต่อแล้วสูญเสียอวัยวะอ่ะ เรียกว่าโศกนาฏกรรมสำหรับพี่น้องคนไทยทุกท่านครับวันนี้พี่น้องครับ ที่มันป่วนๆกันอยู่เนี่ยไม่ใช่คนพื้นที่ครับ มันเป็นการคือคนนอกพื้นที่เจตนาไปป่วนพื้นที่เขาอะ คนนอกพื้นที่ทั้งนั้นครับเจตนาไปป่วน กลายเป็นขาใหญ่แล้ว พูดแม้แต่คนที่ ผู้ช่วยหาเสียงของพรรคการเมืองบางพรรคก็กลายเป็นเจตนาไปป่วนหรือสสสอบตกข้างหลายนี่ก็เจตนาไปป่วนนอกพื้นที่ทั้งนั้นนะ มันถ้าบ้านเมืองกันเล่นกันแบบนี้ครับถ้าสมมุติว่าต่อไปเนี่ยเอาเอาเอาพวกนี้เป็นมาตรฐานใครแพ้การเลือกตั้งก็ป่วนแบบนี้ ไม่มีทางสงบสุขครับสังคมไทยอ่ะ ถ้าเล่นการเมืองกันสกปรกขนาดนี้มันจะสงบสุขยังไงอ่ะ แพ้การเลือกตั้งแต่ไม่ยอมรับผลของการเลือกตั้ง เน้นกล่าวหา อยากจะเห็นกกต.เด็ดขาดกว่านี้ครับแล้วเร่งที่จะประกาศรับรองผลการเลือกตั้งเราอยากจะให้อนุทินเข้าสู่เก้าอี้นายกรัฐมนตรีโดยด่วนครับ เราต้องการคือเราเลือกอนุทินมามาเพื่อทำงานนะครับต้องเร่งให้เข้าสู่เก้าอี้ให้มีอำนาจเต็มโดยด่วนเพราะอะไร เพราะมันมีปัญหาบ้านเมืองที่ยังรอการ บริหารจัดการอยู่ ยังรอการบริหารจัดการอยู่ฉะนั้นกกต.ไอ้พวกนี้มันเรารู้อยู่แล้วล่ะครับว่ามันป่วนม็อบจัดตั้งอ่ะ เด็กอนุบาลก็ดูออกครับแล้วทำไมผมจะดูไม่ออกผมดูออกหมดทุกคนนะสสสอบตรงสอบตกเนี่ยแล้วก็ไม่ใช่พื้นที่ของตัวเองถ้าเล่นกันแบบนี้ก็วุ่นวายชิบหายตายห่าครับ วุ่นวายหมดอ่ะสสสอบตก คุณก็สอบตกไม่ใช่ผู้แทนราษฎร ถ้าเรียกร้องสิทธิ์เกินเกิน limit ไม่มี limit ไม่ได้สนว่าบ้านเมืองมันจะวุ่นวายหรือไม่วุ่นวายยังไงอ่ะก็ไปมั่วกันหมดอย่างนี้มันจะมันจะไปรอดยังไงอ่ะ แต่กันนั้นนะผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนคนไทยเป็นคนมีเหตุและมีผลครับ สิ่งที่มันเตรียมการเอาไว้ว่าหนึ่งสองสามถ้าแพ้การเลือกตั้งมันจะเล่นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ถ้าชนะการเลือกตั้งมันก็จะเล่นอย่างนี้อย่างนี้ ป่วนเพื่ออะไรครับ มันกะแช่แข็งกรุงเทพอะถ้าชนะการเลือกตั้งยังไงคุณก็เห็นม็อบครับ แพ้การเลือกตั้งยังไงมันก็ปัญหาแล้วที่ที่เห็นเห็นมันไม่ใช่ผมก็ยังบอกอยู่แล้วมันไม่ใช่คนพื้นที่ ผมดูปั๊บก็รู้ว่าไม่ใช่คนพื้นที่ครับถามว่า เมื่อไม่ใช่คนพื้นที่มันก็เจตนาไม่สุจริต การจะเรียกร้องมันต้องเรียกร้องโดยเจตนาสุจริตใช่หรือไม่ การออกไปอย่างนี้ครับถ้าเอาตรงนี้เป็นบรรทัดฐานกับต่อไป การเลือกตั้งอะ คนที่แพ้การเลือกตั้งก็เล่นบทเนี้ย มีมวลชนเยอะๆครับกลายเป็นคนที่มีมวลชนเยอะๆก็ขนขนมวลชนออกไปทำแบบนี้แล้วมันทำได้ทุกพรรคครับเขามีศักยภาพทุกพรรคแต่เขาไม่ทำครับ พรรคเพื่อไทยคนเสื้อแดงหรือว่าแม้แต่ พรรคภูมิใจไทยก็เชื่อว่าเขาทำได้ครับ เนี่ยบ้านผมเนี่ยโดยเฉพาะบ้านผมเนี่ยถ้าจะเล่นแบบนี้ผมก็เล่นได้ เขตนี้ครับภูมิใจไทยเนี่ยที่ผมเลือกเนี่ยทั้งคนทั้งพรรคเนี่ยไม่ได้ชนะการเลือกตั้งนะครับแพ้ ถามว่าเราจำเป็นต้องไปโวยวายไหมก็เขาแพ้ครับ แพ้คะแนนหนึ่งก็คือแพ้ครับ คนที่เขาจะโวยวายก็เป็นเรื่องของผู้สมัครเขาครับให้เขาไปคุยกันเองครับ มันเป็นหน้าที่ผู้สมัครถ้าคุณเล่นขนคนนอกเข้าไปอย่างเงี้ยมันก็เจตนาไม่สุจริตอยู่แล้วครับ เจตนาไม่สุจริตเจตนาละเมิดต่อกฎหมายบทบัญญัติแห่งกฎหมายการเลือกตั้งอ่ะ แล้วมันจะคิดเป็นอื่นได้ไหมครับ ใช่ไหมครับพี่น้องครับ ผมฝากพี่น้องเอาไว้ครับผมโดนปิดกั้นไม่เป็นไร มีคนฟังเท่าไหร่ไม่สำคัญครับ ใช่หาเรื่องมาปั่นน่ะเดี๋ยวมันจะเงียบอ่ะ มันเจ็บใจนะครับเพราะอะไรเพราะว่าแทนที่บ้านเมืองมันจะเดินไปข้างหน้าแทนที่จะจับมือกันช่วยกันพัฒนาประเทศช่วยกันทำงานไม่ใช่เอหาสอบตกแล้วก็ปั่นกัน ก็มันคนผมก็บอกอยู่แล้วผมพูดอยู่แล้วว่าเนี่ย วิธีการทำงานแบบเนี้ยคือผม ผมทำคลิปบอกเอาไว้ตั้งแต่ต้นแล้วครับ ว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆครับ เดี๋ยวมันก็ปั่นอย่างนี้แหละครับแล้วก็ปั่นจริงอย่างที่ผมพูดไหม มันจะเข้าไปปั่นในโลกโซเชียลก่อนครับเสร็จเรียบร้อยมันก็จะไปอยู่กันตรงนั้นนะ คือไอ้นายกโพลโพลปวกครับ ผมก็นั่งดูอยู่ไม่ใช่ว่าผมไม่ดูมันคนคนรู้จักกันทั้งนั้นครับทำไมผมจะไม่เคยเห็นหน้าผมเห็นเคยเห็นหน้ามาทั้งนั้นเนี่ยรู้จักหมดเนี่ย รู้ เป็นคนคุ้นหน้าคุ้นตา และที่สำคัญพี่น้องครับการที่คนนอกพื้นที่ เข้าไปป่วนอยู่ในพื้นที่ที่ไม่ใช่พื้นที่ตัวเองเลือกตั้งเนี่ย คุณจะคิดว่ามันเป็นการเจตนาโดยสุจริตเหรอ มันจะเป็นเจตนาโดยสุจริตเหรอ โอ้ถ้าเล่นกันอย่างนี้ประเทศเดินหน้าไม่ได้หรอกถ้าถามว่าบ้านเรามันจะเดินหน้าไปทางไหนเดินหน้าไม่ได้เหตุผลเพราะอะไร ก็มันเล่นกันแบบนี้ครับเล่นเกมสกปรกอะ แทนที่บ้านเมืองจะพัฒนา แทนที่บ้านเมืองจะสงบสุขหลังจากการเลือกตั้งไม่มีทางอะ ดูก็รู้ครับแล้วมันผิดกฎหมายการเลือกตั้งเยอะเลยขนาดฉีกบัตรก็ยังผิดอ่ะ แล้วบัตรเลือกตั้งนี่เราเข้าไปแตะไม่ได้นะครับ เรามีสิทธิ์เฉพาะตอนหย่อนบัตรเท่านั้นเขามีกฎหมายอยู่ หรือแม้แต่คูหาการเลือกตั้งอุปกรณ์การเลือกตั้งทั้งหมดทั้งมวลคนนอกไม่มีสิทธิ์เข้าไปแตะครับหรือแม้แต่คณะกรรมการตามหมู่บ้านของเรานี่ หลังจากส่งมอบเสร็จเรียบร้อยจะกลับเข้าไปแตะอีกไม่ได้นะครับ เขามีกฎหมายระเบียบคำสั่งหรืออื่นที่เกี่ยวข้องอยู่ อันนี้หาไปเปิดเองทำเองเออเองหมดทำตัวเป็นกกตทำตัวเป็นไปคิดเองครับนี่มันอันธพาลไออันธพาลชัดๆเนี่ยมันไม่ใช่การเรียกร้องสิทธิที่ชอบด้วยกฎหมายครับ ถ้าเราปล่อยเนี่ยถ้าเรายอมถ้าเราปล่อยเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็เป็นต่อ ถ้าทุกคนเอาเอาโมเดลเนี่ยชิบหายหมดครับ อยากจะนับใหม่มึงก็ คือ มันใช้วิธีการแบบนี้มันมันไม่ได้มันไม่ผ่านครับ มันไม่ถูกต้องอ่ะ ก็ลองตรวจบัตรมันดูสิแต่ละคนเนี่ยมึงใช่คนพื้นที่ที่ไหนอ่ะ ไม่ใช่คนพื้นที่ครับแล้วคนพื้นที่เขารู้เรื่องไหมนั่น ไม่ได้รู้เรื่องครับ เอาแล้วเล่นกันอย่างนี้มันยังไงอ่ะ คือคุณสู้เขาไม่ได้อ่ะ เมื่อสู้เขาไม่ได้แล้วจะเล่นกันสกปรกอย่างนี้บ้านเมืองเดินไม่ได้หรอก เดินไม่ได้ พี่น้องคิดเองครับถ้าเราปล่อยให้การเมืองสกปรกแบบนี้แล้วเรายังเลือกอ่ะ อย่าหวังครับ อย่าหวังว่าบ้านเราจะสงบสุขแทนที่เราจะสุขโขสุขีสุขขัง <coughs> สมัครสมานสามัคคีรักใคร่กลมเกลียวกัน ไม่มีทางครับ ทุกวันนี้เล่นกันเกินเบอร์เล่นกันเกิน limit เล่นกันโดยไม่ได้สนกฎหมายระเบียบคำสั่งหรืออื่นที่เกี่ยวข้องแม้แต่นิดเดียว คุณก็ดูสิ ปัญหาคือบ้านเมืองยังกระทำทำยังกับบ้านไม่มีบ้านเมืองไม่มีกฎหมาย แล้วคุณน่ะการกระทำของพวกคุณน่ะมันละเมิดสิทธิ์ของผู้เลือกตั้งคนอื่น มันละเมิดสิทธิการเลือกตั้งของคนอื่น มันไม่ใช่ไอ้หาอยากจะไปเปิดอยากจะไปแตะ กล่องไอ้เก็บบัตรเลือกตั้งคุณก็ไปกอบไปเปิดได้กฎหมายมันมีครับ พฤติกรรมแบบนี้สันดานแบบนี้ประเทศเราก็วุ่นวายนี่ล่าสุดขาขาดอีกแล้วครับ สิบหกจุดสี่ศูนย์ น นารูโตะผัดไทย โอ้ย สี่เอ่อสิบล้านมันต้องมาแล้วครับขาขาดเนี่ย ขาขาดแล้วขาขาดอีกอยู่ ถ้าปกป้องขาขาของพี่น้องทหารหาญของเราไม่ได้ เราก็ยกเลิกต่อไอ้สนธิสัญญาออตตาวานี่ประกาศไม่ยึดก็คือตอนนี้เขาถอนตัวจากสนสนธิสัญญาออตตาวา ถามว่ารัสเซียเขาสนใจสนธิสัญญานี้ไหมหือ ถามแล้วทำไมประเทศไทยเราจึงไปยึดถือไอ้สนธิสัญญาซึ่งเขมรมันไม่ได้ยึดถือครับ นายกรัฐมนตรีก็ประกาศถอนตัวออกจากสนธิสัญญาไอ้ออตตาวานี้ครับ เมื่อมันวางได้เราก็วางครับเมื่อมันเล่นได้เราก็เล่นครับ เมื่อมันสกปรกเราก็สกปรกตามมัน ปัญหามันมีอยู่แค่นั้นเองครับแล้วถามว่าอเมริกาเขา เอาไหมครับไอ้สนธิสัญญาออตตาวาเนี่ยอเมริกาไม่เอาครับ ไม่เอารัสเซียก็ไม่เอาจีนก็ไม่เอา คือชาติมหาอำนาจไม่มีใครเอาสักคนครับก็มีประเทศไทยเรานี่แหละส่วนกัมพูชามันเอาที่ไหนมันก็เซ็นไปงั้นแหละ ไอ้กัมพูชามันเซ็นไปงั้นแหละครับ แล้วเอาอีกแล้วครับเนี่ยเริ่มก่อกวนเริ่มตัดขาทหารหาญของเราอีกแล้วครับ แล้วผมถามด้วยความเคารพแล้วให้เขาเท่าไหร่อะทหารหาญนะ จะบอกว่าขาขาดห้าหมื่นนะครับ ห้าแสนหรือเท่าไหร่ มันควรที่จะเป็นห้าล้านสิบล้านอย่างเงี้ย พีชีพสิบล้าน ขาขาดก็ทำทำอะไรต่อไม่ได้อยู่แล้วครับก็ให้ไปดิแปดล้านสิบล้านก็ว่ากันไป ทำไงอะคุ้มครองเขาไม่ได้ มีอย่างเดียวคือเราถอนตัวออกจากสนธิสัญญาออตตาวาครับ นายกพลปวกอะ รอบนี้เอาพูดตามหลักของความจริงเขานับคะแนนจนเสร็จเก็บกล่องเอากล่องไปเก็บ ตรงที่เขา ให้พวกมึงก็ตามไปดูพอไม่มีอะไรมึงก็เงียบแทนที่จะแก้ข่าวให้เขาไปตาเหลือก ให้ตา คือถ้ามันไม่มีนักการเมืองอยู่ข้างหลังอ่ะ แล้วใครมันมันไปด้วยทุนของใครอ่ะ มันไปด้วยทุนของใครอ่ะ ก็มันคนนอกพื้นที่ทั้งนั้นครับแล้วมันเข้าไปด้วยทุนของใครอ่ะ ปัญหาคือณเวลานี้นายกต้องตั้งคำถามกับกองทัพว่ากองทัพคิดเห็นยังไงกับไอ้สนธิสัญญาออตตาวาเนี่ย สนธิสัญญาออตตาวานั้นแทบจะไม่มีอะไรเลยนะครับเพราะอะไรญี่ปุ่นเป็นคน เป็นเจ้าภาพเรื่องสนธิสัญญาออตตาวาระเบิดสังหารบุคคลเนี่ย ห้ามมีห้ามใช้แล้วกัมพูชามันไม่ได้สนกับมันใช้เป็นกระสอบกระสอบ แต่ในขณะที่ไอ้ไอ้กัมพูชามันก็เป็นสมาชิกสนธิสัญญาออตตาวา แม่งเซ็นทุกอย่างที่ให้เขาเขาให้เซ็นในโลกนี้ครับ แล้วถามว่าถ้ารัฐบาลไทยจะถอนตัวออกจากไอ้สนธิสัญญานี้ มันจะช่วยเราได้เยอะเลย คือมันมันเล่นวางเราก็วางดิ ไอ้สนธิสัญญานี้มัน สุดท้ายก็เป็น เชือกผูกคอปอผูกศอกเรา ก็มีอยู่แค่นั้นถามอเมริกาเขาเอาไหมสนธิสัญญาออตตาวาหือ รัสเซียเอาไหมหือจีนเอาไหมหือ มีแต่เรานี่ ถูกไม่ถูก อยากเกิดก็เปิดมา โดยหลักของความจริงแล้ว ผมรู้ยังไงมันก็เปิดครับเพราะอะไร เพราะ มันไม่ได้ ตอนเนี้ยมันยังไงก็เปิด เขมรน่ะเพราะมันเตรียมตัวแล้วครับมันจัดซื้ออาวุธจัดหาอาวุธเนี่ย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนี่เปลี่ยนได้แล้วครับ เปลี่ยนเอาใครก็ได้ครับ มา คืออย่าเป็นคนนี้เลยครับเห็นมาตั้งแต่ผลงานตั้งแต่ร่วมพรรคมาตั้งแต่โน่นน่ะพรรคโน้นน่ะ พรรคอึดอัดแห่งชาติโน่นน่ะ พรรคหลานอังเคิลโน่น กัมพูชาเป็นสมาชิกออตตาวาเพื่อรอรับเงินบริจาคแต่ไม่เคยกู้ระเบิดเลยมีแต่ฝังฝังเพิ่ม นั่นน่ะ แล้วถามว่าไอ้ออตตาวานี่เอามาผูกขาไว้ทำไมไอ้สนธิสัญญานี้แล้วถามว่า อเมริกามหาอำนาจเขามีแสนยานุภาพทางอาวุธเขายังไม่เข้าร่วมอ่ะ แล้วใครเป็นผู้พิจารณาเข้าร่วมสนธิสัญญาออตตาวาผมถามจริง เข้าร่วมเสร็จเรียบร้อยก็ไม่มีวิธีปกป้องพี่น้องทหารของเราก็ไม่เด็ดขาดไม่เข้มแข็งมากพอแล้วพอเกิดปัญหาขึ้นก็ไม่ ไม่สามารถที่จะ support เขาได้ห้าล้านสิบล้านก็ว่าไปดิ ห้าแสนใช้ได้ที่ไหน ขาขาดก็ในเมื่อปกป้องเขาทางนั้นไม่ได้ก็ต้องชดเชยเขาให้มันเต็มเม็ดเต็มหน่วยหน่อย ห้าล้านน่ะ จริงๆแล้วพี่คนนี้บอกว่าเอาพลเอกบุญสินพาดกลางแทน คนนั้นน่ะ ผมก็เห็นด้วยนะ พ่อใหญ่กุ้งนะ ถามว่าเห็นด้วยไหมผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนคนไทยนี่อยากได้พ่อใหญ่กุ้งมากที่สุดณเวลานี้ครับ อยากได้มานั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมาทำเพื่อแผ่นดินหน่อยเถอะลูกพี่เอ้ย แล้ววันนี้ตำแหน่งรัฐมนตรีเนี่ยจะแย่งกันนะครับ เพราะชาติต้องการอะไรครับชาติต้องการคนที่ เก่งๆมาช่วยกันทำงาน ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะลุกขึ้นมาคุยกัน ไอ้หาที่ป่วนๆกันอยู่นั่นน่ะ มันคนนอกพื้นที่ทั้งนั้นแหละ แล้วทีนี้มันมีส่วนได้ส่วนเสียอะไรล่ะมึงอ้างเหตุอ้างผลอะไรที่ไปป่วนน่ะ บอกยังไม่ได้ก็มี ขาดบางคนก็ยังไม่ได้เลยนะ คือพูดตามหลักของความจริงเราก็ช่วยกันเรียกร้องครับ เรียกร้องครับ ขาขาดแขนขาดต้องช่วยกันเรียกร้องไม่ใช่ไอ้ตำรวจตระเวนชายแดนคนหนึ่งอ่ะได้ผมยังไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนอ่ะใครมีข้อมูลส่งมาหน่อย บอกว่าเป็นผักอยู่ได้รับเงินในเยียวยา สำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องเข้าไปดูนะครับ แล้วผู้กองที่เสียชีวิตอยู่ทางภาคใต้อ่ะรัฐบาลต้องให้เป็นสิบล้านมันไม่ใช่ว่า เอาเฉพาะแนวชายแดนแถบอีสานมันไม่ได้ทางภาคใต้ก็ต้องดูแลพวกเขานี่ ถูกไม่ถูกเนี่ยตำรวจตระเวนชายแดนร้อยตำร้อยตำรวจตีเนี่ยผู้หมวด อายุยี่สิบสี่ปีเพิ่งจบใหม่ๆครับโดนลอบยิง แล้วถามว่าเอาแล้วถ้าเราไม่ช่วยกันเรียกร้องให้เขาแล้วใครจะเรียกร้องอ่ะ รัฐบาลต้องกล้าๆหน่อยครับถอนตัวออกจากสนธิสัญญาออตตาวาเสีย แล้วให้ทหารเราจัดเต็มที่มึงชอบเล่นก็เล่นตามมึง มันชอบเล่นก็เล่นตามมันครับ ของเราเนี่ยถ้าเอาจริงๆเราจะเจ็บแสบกว่ามันเยอะเลยถ้าเราจะเล่นกับมันนะ เราจะเจ็บแสบกว่ามันเยอะเลยตอนนี้มันเอาอีกแล้ว วางทุ่นระเบิดสังหารบุคคลอีกแล้ว รบยี่สิบวันเป็นโมฆะฮุนมาเน็ตเก้าคนเขมรได้ต้องต้องได้กลับหนองจาน มันก็กลับมาที่ อยากจะกลับอ่ะ ได้ข่าวว่าฮุนมาเน็ตเก้าคนเขมรต้องได้กลับหนองจาน ก็สามสี่จังหวัดชายไอ้ที่เราเคยเสียให้ฝรั่งเศสเขมรก็คืนให้เราสิ วันนี้เขมรแม่งพูดจาใหญ่โตจริงๆนะ พูดจาใหญ่โตจริงๆนะ สร้างรั้วชายแดนปิด ตลอดแนวครับ ไม่ลบไม่คบไม่หากันกับมันทั้งหมดทั้งสิ้นนั่นแหละ ไม่ต้องลบกับมันครับ ถ้าหากมหาอำนาจเห็นด้วยกับเรานี่ มันก็ลุยได้เต็มที่ เชื่อว่าตอนนี้ <coughs> ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเดี๋ยวจะขอไปดูข่าวก่อน อยากให้พี่น้องช่วยกันเรียกร้องไอ้ขาขาดเนี่ย ขาขาดกระตุยแขนขาดกระตุยเนี่ยมันควรคนคนละสิบล้านไม่ใช่ฮะแล้ว
นะ
สูญเสียอวัยวะ แต่จริงๆแล้วเขาก็ดูแลดีนะ น้องไอ้พลทหารที่ชื่อว่าน้องดื้อ แกโดนระเบิดครับทางกองทัพก็ผูก ให้กำลังใจรอบรอบแรกก็ห้าหมื่น รอบละห้าหมื่นก็ได้แสนหนึ่ง
ถ้าดึกมาแม่ไม่ทำ
เมื่อออกจากโรงพยาบาลก็ได้ห้าหมื่นได้เป็นแสนน่ะ
กินอะไรมา
ก็ได้อยู่
เหรอ
ฉะนั้นทางกองทัพก็ถือว่ายังดูแลดีอยู่นะแต่ว่ามันก็ดูจะน้อยไปหน่อยแต่ถ้าขาขาขาดแขนขาดเนี่ยจัดไปเลยครับ
รักสุดๆเลย
จัดไปให้เต็มที่ตอนนี้ทำรวยแข็งแรงครับ ยึดเกาะกงเป็นของเราเลยปัญหาปัญหาคือณเวลานี้ขอให้หยุดป่วนกันเลยแล้วไอ้พวกสันดานเนี่ย แม่งอยู่นอกเขตทั้งนั้นเข้าไปป่วนในพื้นที่จังหวัดชลบุรียังกับไม่มีคนน่ะ มันคนนอกเขตครับนอกพื้นที่ตั้งคำถามนี่มันคนที่ไหนนะ มันไม่ใช่คนชลบุรี แล้วไม่ใช่คนพื้นที่แล้วมาป่วนเขาทำไมอ่ะบ้านเมืองมันจะสงบยังไงในคนในพื้นที่ยังไม่รู้เรื่องเลย
มีมาสามสิบ
ถามว่าเขารู้เรื่องไหมหือแล้วจัด
มีสามหก หกสิบ
ม็อบไปจากข้างนอกครับไปป่วนเขา
มันมันเพลงจ้ะ มีชักให้หนูในวัน
คือถ้าเล่นกันอย่างนี้นะบ้านเมืองมันไม่มีทางสงบหรอก
อืมถึงเนี่ย
ผมฝากเอาไว้เดี๋ยวขออนุญาตดูข่าวกันนะครับ ว่าจะไลฟ์สด ยาวซะหน่อย สาธุ ขอให้กกต.เร่ง ประกาศรับรองผลการเลือกตั้ง เราต้องการเห็นรัฐบาลด่วนครับ ต้องการเห็นนายอนุทินเข้าสู่อำนาจด่วน เพราะอะไร อนุทินต้องทำงานนะเลือกมาทำงานอย่ามาติดแงกอยู่กับกกต.นี่มันจะใช้ได้ที่ไหนอ่ะ ประชาชนเลือกหวังให้เข้ามาทำงานบริหารจัดการชายแดนนี่ ชายแดนก็เอาอีกแล้วขาขาดอีกแล้ว รัฐบาลที่มีอำนาจเต็ม รัฐมนตรีขอพ่อใหญ่กุ้งเลยไหม บุญสินพาดกลางน่ะนะ คนนั้นน่ะ คนที่ไม่ยอมน่ะ ไปดูเขาเล่าครับมันเกิดอะไรขึ้นน่ะมี พยายามที่จะให้พลเอกบุญสินพาดกลางทำตามทุกอย่าง ทำตามที่เขมรขอมาสั่งมาเขมรสั่งบ้านเราน่ะสั่งรัฐบาลบ้านเรา แล้วพลเอกบุญสินไม่ทำกะไม่ทำตาม แล้วเราก็หลับหูหลับตาเลือกที่นี่
ไฟดับนะคะ
คนไทยก็โอ้สุดๆแล้วไอ้พรรคเลือกมาแล้วมาป่วนกันอย่างนี้ยังจะพากันไปเลือกอีก เลือกแล้วมันไม่แล้วครับมึงก็ป่วนกันอยู่อย่างเงี้ย อีกสี่ปีข้างหน้าก็จำพิษจำสันดานมันเอาไว้นะ กัดกับหมาอย่างคุณว่า ถือไม่ต้องรบ รับต้องรับใช้สงครามจิต ทำรั้วให้เข้มแข็งคือไม่ต้องรบกับมันครับทำรั้วแล้วถอนตนออกจากสนธิสัญญาออตตาวาครับ มันชอบวางก็วางไปกับมันเนี่ย มันเล่นสกปรกก็เล่นไปกับมันหน่อยดิ แค่เราถอนตัวจากสนธิสัญญาออตตาวาแค่นั้นแหละไม่ต้องไปสนมันทั้งนั้นแหละอเมริกันเขายังไม่ได้เข้าเลยสนธิสัญญานี่ รัสเซียแล้วเรามีอาวุธดีที่ไหนเขามีอาวุธระดับ เขายังไม่เข้าเลย ได้กล่าวว่ากองทัพกำลังจัดหาสไตรเกอร์อยู่ มัน มันตอนนี้มันบอกว่ามันต้องกลับเข้าหนองจันจะกลับเข้ามาทำไม กลับเข้ามาทำไม คือจะเข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรไทยหน้าตาเฉยอ่ะก็คิดดูว่า ไอ้สันดานไหนมันเปิดพื้นที่ให้มันอยู่ในราชอาณาจักรเรา ฝากเอาไว้ด้วยความเคารพสวัสดีครับ